คือตะกั่วแบบเนี้ย ให้อยู่ในปู่สุขให้อยู่ในพ่อเนียม ให้อยู่ในพระอะไรให้เป็นพ่อแก้วก็แท้เอาเพราะนี่เก่า100 กว่าปี พระกิ่งพันตำลึง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมกริ่งที่แพงที่สุดอมตะที่สุดนะครับ ท็อปในสายหลวงพ่อเงิน
เปิดแรกมาเวลาเดินครับอย่าใจร้าย มาแล้วครับพิมพ์คำว่าเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับ 20,000 บาทเปิดแรก
นี่ครับ กิ่งที่แพงที่สุดของหลวงพ่อเงินกิ่งที่ผมอยากจะบอกว่านะฮะ
มาที่ 25,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 28,000 บาทครับ
กิ่งที่ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เอาว่าเจ้าแบงค์ยังถามจริงนี่เห็นองค์แรกในชีวิตไหม
เคยเห็นแต่ในหนังสือจริง
เคยเห็นในหนังสือ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยตัวจริงนะครับหายากจริง
นี่ครับพระกิ่งพันตำลึงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
มาที่ 27,700 ครับมาที่ 30,000 บาทที่พี่วิวิทแก้มนะครับ 30,000 บาท
ทองคำ800,000เนื้อเงินก็เป็นแสนสำคัญคือไม่มีของไง เพราะเงินเนี่ยเป็นมงคลนาม แล้วกิ่งพันตำลึงเนี่ยเป็นกิ่งที่ใครได้แขวนแล้วเนี่ยคุณจะเป็นเจ้าสัวไง
รอชมปิดตาประหลัดหงิมขอปิดตาพระทาด้วยครับ
ต้องบอกว่าเป็นพระกิ่งที่นะใครได้แขวนแล้วจะได้เป็นเจ้าสัวจะได้เป็นเศรษฐี กิ่งที่คนรวยเขาเอาไว้โชว์กันอ่ะ
มาที่ 30,000 บาทนะครับที่พี่วิวิทแก้มนะครับ 30,000 บาท
โอ้เก็บแบบนี้คือต้องบอกว่ามีเงินก็ไม่มีพระเห็นแล้ว แล้วถ้าพูดถึงกิ่งหลวงพ่อเงินเอ่ยถึงเมื่อนายหอมนะถ้าเหรียญปั๊มก็เหรียญรุ่นแรก ถูกไหม
ใช่
ถ้าชินราชก็ชินราชข่าวจมถ้ารูปหล่อก็แปะยิ้มถ้าพระกิ่งก็ต้องกิ่งพันตำลึงครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่
นี่ฮะ
30,000 นะครับหายากเก็บได้เก็บครับ
โหหัวเสือชัดๆ ต้องบอกว่าแบบนี้ฉลาดเก็บ
ราคานี้ได้ตลับฟรี ที่สุดของนครผมไม่กี่คนบนโลกที่ได้ครอบครอง
ท่านสร้างน้อย
อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายสวยๆแบบนี้ลงประกวดได้สบายครับ
นี่เนื้อนวะโลหะครับ โอ้โห เชื่อไหม เจอเหรียญ 2,500 นะ100 เหรียญนะยังไม่เจอกิ่งพันตำลึงองค์หนึ่งเลย อ้าวใครได้เป็นเจ้าขององค์นี้ไปดูกันครับ
โอ้มา 30,500 ที่พี่ชนกนก
พี่ชนกนกเก็บแบบนี้นี่ผมต้องบอกว่า เก็บพระแบบนี้นี่นะ ไม่มีผิดหวัง
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ชนกนกนะครับ 30,500 บาทโอ้
เฉือนกัน500
พี่ขนาดนี้มาไม่ทันพี่กระพลมาไม่ทันนะครับ พี่ชนกนกได้ไปนะครับ 30,500 บาท ยินดีด้วยครับเนื้อนวะใช่ครับ
นี่ โอ้โห
10 sniper โอเคโอเคโอเคพี่
sniper
พ่อทานวะแก้เงินสวยจริงๆครับ
อันเนี้ยถ้าเอาจริงๆแล้วนะ พระปิดตาแบบเนี้ย เราต้องบอกว่าเป็นพระประหลัดหงิมนะ พระประหลัดหงิมนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรนะพระที่เป็นธุระในการเทพระปิดตาให้พ่อทา เป็นศิษย์ใกล้ชิดว่างั้น นี่เป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อทา
พ่อทามาเลยพ่อทาครับอาจารย์
นี่เป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อทา พระประหลัดหงิมวัดพระเนียงแตก หายาก
ประมูลเลยครับพี่วีระ
แต่ใครจะไปขายเป็นพ่อทาใครจะไปขายเป็นวัดห้วย ก็ตามแต่ แต่จริงแบบนี้ต้องแกะ ขอครีมหน่อยดิ อยากเห็นพิมพ์เต็มๆเหมือนกัน เพราะประหลัดหงิมส่วนมากก็ไม่ได้หล่อเรียบร้อยแบบนี้ไงเรื่องของเรื่องอะ แต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอาบเมกะพัดหรือผิวเมกะพัดอะคนก็มักว่าจะให้เล่นเป็นประหลัดหงิมกัน
เนื้อนี้เป็นพ่อทาได้สบายครับไม่เห็นนานแล้วครับพระปิดตา เลี่ยมเก่าโบราณ
เลี่ยมแบบนี้เป็นเลี่ยมงานโบราณ
คลาสสิกสุดๆแบบนี้เรียกว่าอาบเมกะพัดไหมครับ
จริงๆอ่ะสมัยก่อนอ่ะเขาก็สอนนะว่าอาบจริงๆไม่ได้อาบหรอกครับ แบบนี้เป็นโลหะ การเทหล่อแล้วในโลหะมีตะกั่ว
ท่านสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุแน่นอนครับพระโบราณสุดคลาสสิก
ผมก็อยากรู้ว่าพิมพ์เต็มๆเป็นยังไง พิมพ์เป็นวัดห้วยว่ะ
โอ้โห
ที่ผมแกะเนี่ยเพราะผมมีอะไรบางอย่าง แบงค์ search ปิดตาพระประหลัดหยิม แม่ เพราะว่าปิดตาประหลัดหยิมอะ ท่านจะเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ นี่แล้วหล่อไม่ค่อยเต็มองค์อะ เนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้แล้วก็หล่อไม่ค่อยเต็มองค์อะ แต่องค์นี้พิมพ์เล็กแล้วหล่อเรียบร้อย
มีให้ตื่นเต้นตลอดเลยครับลุ้นตามเลย
เล็ก เอางี้ องค์นี้นะ พรุ่งนี้แล้วกัน
ปูนาควัดห้วย
วัดหนัง
วัดหนังปิดตา
โอ้โห
นางสังกติครับ
ต้องเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่กันเนี่ยนางสังกติองค์ไหนกัน
วัดหนังพี่คมพิสิทธิ์สวัสดีพี่คมพิสิทธิ์ด้วยนะครับ พี่วีระบอกปูสุก
อ่ะ ปิดตา ปู่เอี่ยมวัดหนัง
เบียร์เสือปู่ยิ้มพ่อแก้วเหรียญหมูพี่แซม
สุดยอดครับนี่สนับสนุนงานประกวดผมด้วยนะ คุณแซมกิติวัฒน์นี่
โอเค มาวัดหนังมาแล้ว
อ้าว
งดงามครับ
ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ไม่น่าจะมีอะไรต่ำกว่าหลักแสนนะ พร้อมเลี่ยมทองอ่ะเอาไปให้พร้อมใช้กันเลยเก็บแบบนี้ นะสบายใจ เก็บแบบนี้นี่คือพระอมตะที่อีก100 ปีก็ให้อีก100 ปี200 ปีก็ยิ่งนานยิ่งทวีคุณค่า
2 นาทีลุยพี่วีระ
เลี่ยมทองก็20,000แล้วตอนนี้ทองแพง อ้าวคุณเวลา2 นาที
28,000ปิดครับพี่บุญยฤทธิ์โอ้โห
2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เปิดแรกมาเวลาเดิน
มาที่ 15,000 บาทมาที่ 20,000 บาทมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ถ้าใครเป็นแฟนเพจผมจะรู้อยู่ผมมันนานพอสมควร
สาธุครับคนพื้นที่ยังไม่พบเลยครับ อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมา 31,500 มาที่ 33,000 บาทครับ มา 34,000 บาทที่พี่พีรพันธ์ครับ
คือตะกั่วแบบเนี้ย ให้อยู่ในปู่สุขให้อยู่ในพ่อเนียม ให้อยู่ในพับอะไรให้เป็นพ่อแก้วก็แท้เอาเพราะนี่เก่า100 กว่าปี
มาที่ 34,500 นะครับราคาสุดท้าย
ขึ้นสนิมแดงเรื่อยๆขึ้นไขแบบนี้ฉะนั้นเมื่อตะกั่วเป็นตะกั่วเก่า100 กว่าปีแบบนี้แล้วพิมพ์เป็นหลวงพ่ออะไรก็แท้เลย
มา 35,500 นะครับ อยู่ที่ 35,500 ชัดเจนแท้ตาเปล่าอยู่ที่ 35,600
เหลือ 20 วิสุดท้ายนะ
แขวนสบายใจเดินล่อๆ
ปิดตาวัดหนังไม่มีหรอกไอ้2-3 หมื่นที่คุณใส่อยู่นี้
มาอาอุด้วยครับ อยู่ที่ 35,600 บาทนะครับ
โอ้โหนี่ตัวแข็งแล้วนะผมเนี่ย
มา 36,000 บาทแล้ว
ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยเวลาก็หมดด้วย จริงๆพระอย่างนี้ไม่มีราคาหลักหมื่นนี่30,000 กว่าบาทนี่เต่าปลดหนี้เนื้อทองแดงปี36 30,000นี่ซื้อพระเกจิยุคใหม่ๆยังไม่ได้เลย
มา 37,000 บาทที่พี่ปรีชาครับ
แล้วนี่เลี่ยมทองด้วย
ที่อื่นต้องแสนขึ้น อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมา 37,200 ที่พี่ครูจุ้ยครับ มา 38,500 ที่คุณอาศักดิ์นรงค์ครับ
โอ้ปิดตาปูเอี่ยมวัดหนังเท่าไหร่นะ
38,500 ปิดแล้วนะครับ
พี่เล็กทันนะแต่น้อยกว่า300
ได้ปิดที่คุณอาศักดิ์นรงค์นะครับ 38,500 บาท
พี่จอร์จจริงไม่ทัน
โอ้โหโอ้ยหัวจะปวดพี่สกอ
นี่พระเปล่าๆยังซื้อไม่ได้เลย
สุดยอดเนื้ออะไรครับเนื้อตะกั่ว
ตะกั่วครับ ปิตาวัดหนังส่วนมากจะเป็นเนื้อตะกั่วเยอะ เนื้อสำริดก็เลยเป็นล้านเพราะส่วนมากจะเจอตะกั่ว
สุดยอดยินดีด้วย
เนี่ยเห็นป่ะพอเวลาเสียดายตังก็ไม่ได้พระเนี่ยเพราะรายการผมปิดตรงเวลาไงถ้าผมดึงไปอีกสัก10 วิแค่นั้นแหละ ถูกป่ะไม่ครับเราปิดตรงเวลา
เสียดายแบตหมดพี่ชนกนก ยินดีด้วยครับ
นี่ เหรียญวัดไล ผมเพิ่งรู้ว่าผมมีอีกหนึ่งเหรียญนะ พี่แบงค์เพชรรัตน์ใช่ไหม
ใช่พี่แบงค์เพชรรัตน์
พี่แบงค์เพชรรัตน์มีโอกาสจะได้แบ่งจากผมละ
เหรียญวัดไรมาแล้วจ้า
ก็ตอนแรกได้มาเนี่ย สภาพนี้ยังต้องเลี่ยมทองอ่ะ
ลงสนามครับวัดไรประสบการณ์สูงมากๆเนื้อเหมือนกรุวัดสุวรรณอ่างทองเลย
สังกระจายพ่อโตเขาบ่อทอง
พอโตเข้าบ่อทอง วัดไรครับจัดให้ FC เลย
นี่สังกระจายที่แพงที่สุดของตะวันออก
วัดไรครับจัดให้ FC เลยพ่อลุงมาเลยเดี๋ยวไม่เดือดพ่อรุ่งพ่อลุง
ไม่ได้หรอก เหรียญแบบนี้
เสือ โอ้พ่อลุงสวยจัด
นี่เป็นเหรียญพ่อลุงพัดยศเนื้อเงิน ที่ไม่ได้ใช้เลย
ฟิลกำลังมันทองก็ทองสิครับ
ที่บอกไม่ได้ใช้เพราะว่าจมูกโด่งปลายจมูกยังแทบจะไม่ถลอกเลย
วัดไร พ่อลุง
พระศรีอานวัดไร อ้าวคุณแบงค์น้อยผมออกไปแล้วหรือยัง คุณแบงค์เพชรรัตน์
น่าจะไม่อยู่หรอกพี่ยังไม่เขาคอมเมนต์ วัดไรมาแล้วจ้า โอ้โหสมบูรณ์มากๆจัด 4FC กำลังอิน
อันนี้เป็นพิมพ์หายาก นะพิมพ์หลังชินราชเนี่ย น่าจะหายากที่สุดในวัดไร่ทั้งหมดแล้วชินราชแบบเนี้ยมี เอาพิมพ์มาออกที่วัดยาไซด้วยนะวัดยาไซนนทบุรีอ่ะ ที่เป็นชินราชอย่างเดียวอ่ะ นี่เหรียญอมตะเหรียญยอดนิยมเหรียญหายากเหรียญนี้ถือว่าเป็นกลุ่มของ พระเครื่องที่มีประชากรที่สะสม นะ เยอะอันดับต้นๆของประเภทวัตถุมงคล ที่สะสมกัน
ใช่
แต่เหรียญอะเหรียญเก่าแบบนี้ด้วยความที่หมดจากวงการไปแล้ว มนต์เสน่ห์ของพระเก่ากับพระใหม่มันต่างกันพระใหม่มันเก็บไม่ชนะ นึกออกไหมฮะแต่พระเก่าอ่ะ มันเก็บชนะแต่ไม่มีให้เก็บ เราเรียกแบบนี้ได้ไหม
ประมูลเลยครับโอ้โหสวยสมบูรณ์มาก
อ้าว เดี๋ยวผมรอคุณแบงค์เพชรรัตน์ก่อนไหม เดี๋ยวเขาจะนอยว่าเวลาเขาไม่อยู่แล้วแบ่ง
รอประมูลเลยครับ จัดมาครับอาจารย์ลงเลยครับอาจารย์
พิมพ์นี้หายากมากครับ ก็คิดเอาว่าผมได้มาเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแรกผมยังต้องรีบส่งไปเลี่ยมทอง
คนรอเยอะครับอาจารย์
อ้าวใครอยากได้เหรียญนี้กดโอเคมา เหรียญเก่าอ่ะผมไม่ค่อยแบ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละแต่ด้วยความที่ว่าเปิดกล่องเลี่ยมทองมาเจออยู่เหรียญหนึ่งพอดีอ่ะแบ่งได้ เนี่ยถ้าคุณจะเป็นนักสะสมเหรียญตัวจริงยิ่งบอกในสายเหรียญว่าอะไรตัวจริงต้องเหรียญนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาท
ค่าเลี่ยมยังไม่ได้เลยจ้ะ เลี่ยมแบบนี้ 20,000 กว่าบาทแน่นอนตอนนี้ทองแพงด้วย
มาที่ 12,000 บาทนะครับเปิดแรกมาที่ 20,000 บาทแล้ว
20,000 บาทนี่น่าจะเพิ่งจะได้ค่าทองยังไม่ได้ค่าเหรียญนะ
มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ
เวลามีพระแบบนี้ทำไลฟ์สดอะนะ ผมจะรู้สึกอิ่มใจ เพราะมันจะเป็นการบอกที่ว่าพระแบบนี้ มีไม่กี่ไลฟ์ในประเทศไทย ที่มีมาอยู่ในไลฟ์แล้วแบ่งปันแฟนเพจ
มา 33,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
พระแบบนี้นะคุณแขวนเข้าไป เนี่ย ใน ศูนย์พระเครื่อง หรือในกลุ่มคนเล่นพระ เป็นพระที่ไม่ต้องง้อขายแต่มีคนง้อซื้อ
มา 35,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ถ้าในศักดิ์ศรีของเหรียญวัดไลหลังชินราชถามใจตัวเองว่านะ เห็นพระรู้จักพระมาเป็นสิบสิบปีเคยเห็นเหรียญนี้แล้วหรือยังในชีวิตหายากกว่าหลังยัน1 ต่อ 100
มา 37,500 บาทครับ
ชนิดที่บางครั้งเรียกว่า1 ต่อ 100ยังน้อยไป แบบนี้มันคือเขาเก็บไว้แข่งกันเก็บแล้วจบ
มา 38,000 บาทแล้ว
ทอง 20,000 พระ 18,000เป็นไปไม่ได้เก็บเหรียญเนี้ยเหมือนคุณเอาหัวใจผมไปเลยนะ ใครที่ได้เหรียญนี้ไปผมจะจำชื่อคนนั้นได้เลย
อยู่ที่ 38,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่าตั้งสติคิดได้ฉลาดเก็บก็ได้ครอบครอง เหรียญแบบนี้พลิกแผ่นดินหาไปอีก5 ปี 10 ปียังแทบจะไม่เจอ
มา 38,500
เท่ากับพระ10,000 กว่าบาท เหรียญหลังยันยังซื้อไม่ได้เลย
มา 45,000 บาทที่พี่ฉัตรพลครับ
จริงๆ ผมบอกเลยนะครับพี่ฉัตรพลนี่ ถ้าไม่กระโดดไม่ได้นะ
ปิดแล้วนะครับ
มันต้องอย่างนี้นะกับเหรียญแบบนี้นะ
ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ 45,000 บาทถ้วน
โอ้นี่นักสะสมแบบนี้สุดจริงติงนางนะ ผมบอกว่า 45,000 บาทเท่ากับเหรียญ 25,000 กับเหรียญนะ โอ้เพื่อน นี่พี่ฉัตรพลยอดมากๆ 60,000 ยังไม่แพง เอาว่าเหรียญตัวเปล่าผมก็ซื้อมา 35,000 แล้ว ต้องบอกว่ารายการนี้พิสูจน์คุณค่าของความเป็นหัวใจนักสะสมเลยนะ วัดอนงมีสร้างเนื้อดินไหมมีแน่นอน พี่ชายบนสุดยอดมากๆเนี่ย นี่เอานี่ดูแต่ละคนคอมเมนต์มา นี่พี่ไพบูลย์ได้มา1 องค์สุดยอดเลยนะครับ พี่ชายบนยืนหนึ่งเลยวันนี้